ระวังนะพี่
อยู่ไหนวะเหยื่อผมไม้เดียวนะครับผม ได้ตัวช่อนแว้นนะครับ กัดเป็น นี่ ยักษ์จับเย็นนี่ครับ กัดเป็นยักษ์ยางนะครับผมสีเขียวนะครับ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานครับยักษ์ยางแก้คันสุดยอดจริงครับผม